น้อง ลุ้นนำกันเบิ่ง อุ้ย สาวสกลเพิ่นแตก นั่น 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 แม่น นั่น แม่นอีหลี นั่น อันนั้น นั่น ดอกหนึ่ง นี่ เออ นั่นละ
อันหัว
นั่น นั่น เพิ่นแตก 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 พี่น้อง นั่น นั่น แม่นบ่ แม่นแล้วนั่น นั่น นั่น ยังวะ
กำลัง กำลัง
กำลัง นี่ นี่ นี่
แม่น
นี่พี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยว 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 นี่ นี่ บ่าวโจ้แม่น
แม่นบ่
แม่น นั่น เชื่อประสบการณ์นะ ให้พ่อบ่าวโจ้นี่
นั่นนะ นี่ ว่าอยู่หอมกลิ่นมันแต่ทางเขาแหละ บู๊
พี่ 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 พี่น้อง พี่ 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 นี่ครับ นี่ นี่ ลุ้นไปนำกัน นั่น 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 บ่าวโจ้ว่าแล้ว นี่ นี่ แตกหม่องหนึ่งนี่ เห็นบ่นี่ เออ นั่นละ นั่น เห็ดเผาะทั้งนั้นละ พี่ พี่ พี่น้อง อันนี้เฮาบ่ได้แต่งไว้เด้อครับ
แม่น
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจ้าๆ ก่อน เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ อ้าว นี่ พี่น้องเบิ่งจ้าๆ นำกันนี่ครับ อันนี้เฮาบ่ได้แต่งไว้เด้อครับนี่ ที่ว่าบ่าวโจ้แต่งไว้บ่แม่นเด้อครับ เห็นแตกๆ นะก็ลุ้นไปนำกันนั่น นั่น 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 เสือมันกำลังเดินเลย หอมคัก พี่ พี่ แม่นบ่พี่ นู่นๆ พี่ นี่ แม่นก็แม่นนี่ นี่พี่น้อง พี่ นี่ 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 แตกๆ นี่ แม่นแท้แล้ว
แม่นอีหลี
นี่ ตัวนี้แตกใหญ่พี่น้อง ใช่เลย
นี่
เห็นบ่นี่ ตัวนี้แตกใหญ่ครับ
นั่นน่ะ
แตกกอบักใหญ่เลยตัวนี้
นั่นน่ะ
อุ้ยพี่ แถวหัวเข่าพี่แม่นเบิด ป้าด พี่น้องเบิ่งบ่ดีเบิด พี่ เขาเหยียบมาพี่ พี่ เขาเหยียบมาพี่แม่นเบิดพี่
อุ้ย
อันนั้น อันนั้น อุ้ย เขาเหยียบพี่แม่นเบิดพี่น้อง พี่น้อง
พี่
พี่ อุ้ย แถวหัวเข่าบ่าวโจ้พี่ มีแต่เห็ดเผาะพี่น้อง โอ้ย ปาดแล้ว
ปาดแล้ว
อันนั้นน่ะ โอ้ย ดอกอ่อนแฮงเด้อพี่น้อง
อ่อนแฮง
เอาละครับ มาเริ่ม มาเริ่มตะกี้ครับ ทุกคน ถอย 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 พี่ พี่
อุ้ย เอาตะพี่
เอาตะพี่
นี่ นี่
เออ เออ เออ
ถอยหลังไปเรื่อย
ถอยหลังไปเรื่อย บ่าวโจ้เหยียบไปเบิดเลยพี่น้อง เฮาบ่ได้เบิ่งทีแรกเนาะว่าเพิ่นแตกเนาะ
จ้า
อันนั้นน่ะ
นั่นนะ
นั่น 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 โอ้ย บอกแล้ว มีทีเด็ด มันมีทีเด็ด อุ้ย ยาวๆ กันไปครับพี่น้อง
ให้พ่อหนังนี่เนาะ
จ้ะ
ก่อน
นี่ลองไปแตกๆ แล้วก่อนแม่นเบิดนี่
ป้าดอก
ดอกใหญ่นะมิ เอามาเหมือนนะครับ เห็นแต่ดอกน้อยๆ เนาะ
แม่นจ้ะ พี่ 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 ไอ้จุนัด
เดี๋ยวเอาแต่พี่ไป ลืมแล้ว เอาแต่พี่ไป นี่นู่นๆ นี่แม่นเบิดละสาวสกล นี่แหละ เออ นี่ระวังเด้อ
นั่น โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ ดอก เอาละ เอาละ มื้อนั้นเฮาได้แกงหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
แกงถ้วยหนึ่ง อุ้ย ขาดตัว ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นเด้อครับ เพราะอันนี้เป็นเห็ดที่ราคาแพงแล้วก็ อันเป็นช่วงระยะสั้นๆ เนาะ แม่นจ้ะ เอาบ่ทันที่เพิ่นแก่ไว้คือกันเด้อครับ
สตาร์ทอัพก็โลละเป็นพันเลยอะ
แม่น ถ้าแก่นี่กินบ่ค่อยแซ่บปานใดเด้อพี่น้อง ถ้าเพิ่นแก่ นี่ๆ เห็ดเผาะนี่เห็นไหม ถ้าทุกคนปาดไปแม่น